ข้อ สามร้อยสามสิบสี่ ก็ผู้ใดรู้ประมาณผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้มักน้อยในปัจจัย ในบรรดาบุคคลผู้มักน้อยสี่จำพวกเหล่านี้ คือผู้มักน้อยในปัจจัยหนึ่ง ผู้มักน้อยในธุดงค์หนึ่ง ผู้มักน้อยในปริยัติหนึ่ง ผู้มักน้อยในมรรคผลที่บรรลุหนึ่ง เพราะเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวไว้ในอรรถกถาอปิชตาสูตรในสัตตมวรรคในเอกนิบาตอังคุตตรนิกายและในอรรถกถารัฐวินีตสูตรว่าบุคคลผู้มีความปรารถนาน้อยในปัจจัยสี่ชื่อว่าผู้มักน้อยในปัจจัยผู้มักน้อยในปัจจัยนั้นย่อมรู้อำนาจของทายกย่อมรู้อำนาจแห่งทายธรรมย่อมรู้กำลังของตนก็ถ้าว่าทายธรรมมีมากทายกประสงค์จะถวายแต่น้อยย่อมรับแต่น้อยด้วยอำนาจแห่งทายกทายธรรมมีน้อยทายกประสงค์จะถวายมากย่อมรับแต่น้อยด้วยอำนาจแห่งทายธรรมถึงทายธรรมมีมากแม้ทายกก็ปรารถนาจะถวายมากเธอรู้กำลังของตนแล้วย่อมรับเอาแต่พอประมาณเท่านั้นอรรถกถาทสุตตรสูตรในปาติกวรรคว่าผู้มักน้อยในปัจจัยเมื่อทายกถวายมากย่อมรับแต่น้อยเมื่อทายกถวายน้อยย่อมรับให้น้อยลงหรือไม่รับเลยไม่เป็นผู้รับจนไม่เหลือ